เดี๋ยวเรามาทดลองเข้า XLX 822 Charlie นะครับ ก็กดคีย์ที่ไมค์หนึ่งครั้งนะครับ
Link 2 XLX 822 C.
ถ้าได้ยินเสียงเมื่อสักครู่นะครับ ก็แปลว่าตอนนี้เราเข้าไปที่ XLX 822C ได้แล้ว ทีนี้เราต้องถ้าเราอยากจะคุยกับเพื่อนๆนะครับ เราก็กดคีย์ที่ไมค์อีกหนึ่งครั้งก็คุยได้เลยนะครับ ทีนี้เราลองไปที่เซิร์ฟเวอร์ XLX 822K ดูนะครับ แล้วก็กดคีย์หนึ่งครั้งครับผม
Link 2 XLX 822K.
ถ้าขึ้นแบบถ้าได้ยินเสียงแบบเมื่อสักครู่ก็คือสามารถใช้งานแล้วก็คุยกับเพื่อนสมาชิกได้เลย ทีนี้ผมจะลองไปที่Echo to 4 Delta Alpha ดูนะครับว่าสามารถเข้าได้ไหมนะครับ อันนี้นะครับผมจะกดคีย์หนึ่งครั้งนะครับ
Link 2 E 2 4 D A K.
ครับ อันนี้ก็คือเข้าไปที่เซิร์ฟเวอร์ได้แล้ว พร้อมที่จะคุยกับเพื่อนๆได้แล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะไป Echo to 4 Delta อื่นๆก็มีนะครับ ผมเมมไว้หมดแล้วนะครับ สังเกตดูนะครับ มีชลบุรี มีสุรินทร์นะครับ มหาสารคาม พวกนี้เข้าได้หมดนะครับ ทีนี้ผมจะลองเข้าเซิร์ฟเวอร์ที่มันเข้าไม่ได้นะครับ อย่างเช่น Echo to 4 Delta Delta นะครับ ถ้าเกิดว่าเข้าไม่ได้เนี่ย จะได้ยินเสียงแบบไหนนะครับทดลองฟังดูนะครับ ผมจะกดคีย์หนึ่งครั้ง
Not linked. Not linked.
ถ้าได้ยินแบบนี้แปลว่าไม่สามารถที่จะเข้าไปที่เซิร์ฟเวอร์ Echo to 4 Delta Delta ได้นะครับ เซิร์ฟเวอร์อื่นก็เหมือนกันนะครับ เราก็เพียงแค่หมุนไปตามที่เราอยากจะเข้าไปคุยกับเพื่อนๆนะครับ ไปได้ทุกโมดูลนะครับ A ถึง Z นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราเป็นผู้ใช้เนี่ยตั้งเอาเองนะครับสำหรับการรีวิวมีเพียงเท่านี้ครับผมถ้าสนใจนะครับ หรือจะมาแลกเปลี่ยนสอบถามข้อมูลนะครับ ก็เข้ามาที่ XLX 822K นะครับ